จริงๆครูปันหนุ่มให้ยกให้เป็นเจ้าแม่ออนไลน์แต่ว่าก่อนที่จะได้เป็นเจ้าแม่ออนไลน์ครูปันทำอะไรมาก่อน
ค่ะ จริงๆ เมื่อก่อนเป็นเซลล์ขายบัตรเครดิตค่ะพี่หนูแหม่ม
อือฮึ
ขายบัตรเครดิตมา สิบสาม ปี
เป็นเซลล์เนาะเป็นเซลล์อือฮึ
ใช่เดินที่ไปขายบัตรอะค่ะ จุดเปลี่ยนเนี่ยมันเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย เราใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้แล้ว มันเสี่ยงเกินไปเพราะตัวปันเองเนี่ยปันเป็นเสาหลักของครอบครัว
อือฮึ
มีลูก มีแม่ที่ต้องดูแล
อือฮึ
วันนั้นเราก็เลยเริ่มคิดว่า เฮ้ย เราต้องหารายได้เพิ่มแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนั้นความรู้ก็ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่มี
อือฮึ
ทุนก็ไม่มี ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไง ก็เลยเริ่มเปิด Facebook ค่ะพี่หนูแหม่มแล้วก็เริ่มว่า
อืม
เอ้ย จริง ๆ มันมีแม่ค้าออนไลน์เยอะมากเลยนะ ที่เขาออกมาขายของแล้วดูเขาชีวิตดีๆอ่ะ
อือฮึ
เราก็เลยเริ่มมาศึกษา
อืม ค่ะ
พอเริ่มมาศึกษาก็เลยเข้ามาเรียน เริ่มฝึกขาย ก็เริ่มขายได้ทีละกล่องสองกล่องสามกล่องหลังนั้นเอ้ย จริง ๆ มันไม่ได้ยากนี่หว่า
อืม
เมื่อก่อนเรารู้สึกว่ามันยาก เพราะเราไม่เข้าใจ
ค่ะ
เราก็เลยพอเริ่มเข้ามาศึกษาลึกๆจริง ๆ ว่าโอ้จริง ๆ ตลาดออนไลน์ใหญ่มากพี่หนูแหม่ม
ครูปันขายเป็นคนขายอยู่นานแค่ไหนถึงได้เป็นครูปันเป็นครูผู้สอน
ค่ะ ที่หลาย ๆ คนเรียกครูเนี่ย ปันก็เอาจากสิ่งที่ปันขายมาสี่ปีอะค่ะ
ประสบการณ์ทั้งหมดสี่ปี่อือฮึ
ใช แล้วเอามาแบ่งปัน เพราะปันรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เรารู้ในเรื่องของการขายของออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี
อือฮึ
ต่อให้เรารู้แล้วเรายังไม่ได้ใช้ดีกว่าวันที่เราจะใช้แล้วเราไม่รู้
อืม
เพราะการที่เราจะทำธุรกิจอะค่ะนะคะ หรือเราจะเริ่มต้นในการทำอะไรก็ตามความรู้สำคัญมาก ยากที่สุดก็คือตอนเริ่มต้นนี่แหละ
อืม
นะคะ ถ้าเราเริ่มต้นแล้วเราไม่เข้าใจมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ทำ
ในคอร์สมีอะไรบ้างที่ครูปันทำมันขึ้นมาสร้างมันขึ้นมา
ปันจัดเป็น ห้า วัน ห้า วิชาห้าพื้นฐานที่จะทำให้คุณสามารถสร้างยอดขายบนโลกออนไลน์ได้เลย
อือฮึ อืม
วันแรกค่ะนะคะ ปันจะใช้ในเรื่องของการตลาดศูนย์บาทผ่าน Facebook นี่แหละ
อือฮึ ค่ะ
ไอ้ Facebook ที่เราเล่นอยู่นี่แหละค่ะ เล่นยังไง โพสต์ยังไง รีวิวยังไงที่ทำให้คุณ
ที่มันจะทำเงินได้
ใช่ถูกต้องไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ
อืม อือฮึ
ส่วนวันที่สองค่ะ จะสอนในเรื่องของการนะคะ แต่งภาพทำคลิปวิดีโอโดยผ่านมือถือเครื่องเดียว
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าแอปณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหทำภาพได้สวยมากๆวิดีโอปังมากๆ
อืม
เราจะสอนเทคนิคทั้งหมด
ค่ะ
ส่วนวันที่สามค่ะ เราจะสอนการเขียนคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่ดี คอนเทนต์ที่โดนในปัจจุบันเนี่ยคุณต้องรู้หลักการในการเขียนอย่างไรบ้าง
อือฮึ
จะยาวๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
อืม
นะคะ ส่วนวันที่สี่ค่ะ จะสอนเรื่องการสร้างแฟนเพจนะคะ สร้างหน้าร้านเสมือนนะคะหน้าร้านที่ดี
ค่ะ
หน้าร้านที่มีคุณภาพ คุณต้องรู้หลักการอะไรบ้าง
อือฮึ อือฮึ
ส่วนวันที่ห้าค่ะ จะสอนในเรื่องของการยิงแอดโฆษณา
อืม
ทำให้คุณเนี่ยเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ตรงกลุ่ม เสียค่าโฆษณาน้อยที่สุด แต่ต้องสร้างยอดขายมากที่สุดนะคะ ใน ห้า วัน ห้า เนื้อหาของเรา ต้องบอกเลยว่าเนื้อหาเข้าใจง่ายมากๆแล้ว
ใครจะเป็นคนมาเรียนครูปันขาเพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดที่เห็นเนี่ยมันเหมือนกับสำหรับเสิร์ฟคนยุคใหม่อ่ะแล้วคนยุคแบบเก่าๆอย่างเราจะเรียนได้ไหมจะเข้าใจไหมแล้วครูจะสอนยังไง
จริงๆต้องบอกว่าในคอร์สของเราเราจะมีครูพี่เลี้ยงค่ะ
อืม
คอยให้คำแนะนำเพราะว่าจริงๆลูกศิษย์ของปันเองเนี่ยอายุเยอะๆมาเรียนเยอะมากตอนนี้เนี่ยห้าสิบ
อืม
หกสิบเข้ามาเรียนเยอะมากนะคะ
อือฮึ
วันแรกมาเนี่ยลูกศิษย์ปันน่ะกดไลค์ยังไม่เป็น Facebook ยังไม่มีแต่ทุกวันนี้ยิงแอดเก่งมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ทำงานอะไร นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ในคอร์สของปันเนี่ยเราสอนแบบเข้าใจง่าย
อืม
จับมือทำช้าๆไปด้วยกัน ถ้าเรียนไม่ทันมีห้องทบทวน
อืม
เรียนซ้ำได้นะคะไม่ต้องกังวลค่ะ
อือฮึ ถ้างั้นถ้าเราอยากเรียนหลายคนอยากเรียนแล้วต้องทำยังไงครูปันขา
ได้เลยค่ะ ยินดีวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับพี่หนูแหม่มด้วยนะคะ ปกตินะคะ ห้า วัน ห้า วิชาเนี้ยราคาปกติ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท วันนี้ค่ะสำหรับรายการพี่หนูแหม่มค่ะ เก้าสิบเจ็ด บาทกันไปเลยค่ะ
ว้าว
อ่าและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะสำหรับ หนึ่งร้อย คนแรกค่ะ ที่ add ไลน์มาตอนนี้นะคะ รับอีกหนึ่งคอร์ส TikTok ฟรีเลยค่ะ คุณจะรู้เลยว่า TikTok ที่สร้างยอดขายทำยังไง ปันครูปันนะคะสร้างนะคะ สิบห้า ล้านวิวมาแล้ว เพราะฉะนั้นอยากรู้เคล็ดลับเข้ามาเรียนด้วยกันนะคะสำหรับคนที่สนใจสามารถ add ไลน์มาตอนนี้ได้เลยนะคะ